สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกันมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้ลงแขกเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่แม่นเกี่ยวข้าวของเจ้าของดอก ของหลาน นาอยู่เก้อเดียวพี่น้องเอ้ย เก้อเดียว มาพร้อมทีมงาน ทีมงานเฮามาโทษระเบิดบ้านอูนดงหนองไชยวานนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาแข่งขัน ทีมงานเฮามาประมาณ 25 คน 25 คนพี่น้องเอ้ย ร่วมแรงแข่งขันมื้อนี้ นาก็ประมาณ 30 ไร่ จักสิแล้วบ่แล้วมื้อนี้เขาเจ้าลงแขกเกี่ยวข้าว
สวัสดีจ้า
สาวเด้อ นี่สาวผู้ไทเด้อพี่น้อง นี่ก็สาว เมื่อกี้นี้ไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย บัดนี้เอาอัดลงยูทูบเด้บัดนี้ โอ้ ผู้สาวก็ดี มาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวนำเดียวเด้อ
มาซอยแฮงซอยกำลังใจเด้อ โอ้ย มีแต่ผู้สาวเนาะ มีแต่ผู้สาวเหลือน้อยทีมงานเฮา จักชีวิตมื้อนี้ 25 บ่ 25 ชีวิตเนาะ เฮาก็ไม่ได้เกี่ยวนำเขาดอก เป็นกำลังแรงใจ แล้วก็ถ่าย ลูกถ่ายวิดีโอเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นกำลังใจ เป็นแรงซ่อย ไม่ได้เป็นแรงเกี่ยว
ประกาศหาผัวมาเกี่ยวข้าวค่ะ
พุ้น สาวผู้ไทก็มีแต่คนโสดเด้อพุ้นน่ะ
โสดแต่ไม่โสด ประกาศหาผัวมาเกี่ยวข้าวซ่อยแน่ ผัวเก่ามีอันผัวเก่า ผู้บ่าวเก่าก็มาเกี่ยวแม่
โอ้ ต้องเอาดอกหาใหม่แล้วนะ เอาผู้บ่าวใหม่แล้วนะ บ่จัก โอ้ เกี่ยวข้าวแล้วก็ให้เมือบ่ โอ้ สาวตีสู้ๆ บ่บัดนี้ สู้บ่ แก้เมื่อยหรือยัง เป๊กหรือยัง เหล้าขาวนะ
ได้ผู้ชายนะสู้ตาย
ว้า หรือว่าสู้นี่ โอ้ เราสู้ผู้ชายเนาะ โพดแล้ว คือเก่งแท้เฮ้ย ทางนี้ได้เป็นอะไร ทีมงานเฮาคือสิมิดๆ มีได้แนวแก้เมื่อยแก้ข้าวบ่
แก้เมื่อยไม่ได้
เอาอยู่บ่ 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 สิยายให้นี่ ยายให้เป็นอะไร เกี่ยวข้าวหลายละลิตร แล้วตะเว็นเมือตะเว็นบ่ โอ้ทีมงานเฮาเก่งเลยพี่น้องเอ้ย
มาได้เสียฝนนะ
เสียฝนนานยังทันแล้วท่านได้ไปซอยโยเสียฝนนะ
ข้าวเหนียวอยู่บ่นี่
เข้าอะนะ เข้าแข็ง เข้ามาแย่งเข้าอะนะ เข้าเพิ่นงามได้ปีนี้พูนะ ได้เข้าละ100 ปลายพูละปีนี้เข้าเพิ่นงาม ปีนี้
เอาพูดยังจะเกิด
ยังให้เดียวก็ปอกนั่นล่ะ
แก่นั่นนะ
โอ้เรื่องตา ฮะ
เอา
อยู่เทียงนอนพักผ่อน จะนอนกับผ้าเดียว เก่งเนาะออกงานตลอดบ่นี่นะ
เอาไม่เกี่ยวว่าซ้ำคนนี้นะ
ไม่เกี่ยวแล้วถ่ายกล้องถ่ายวิดีโออยู่
คนเวเนาะ
เว้ยเอ็ด
ไม่ได้เวเอ็ดบ่
เกี่ยวแล้วมันก็แล้วตัว
ไลฟ์สดอยู่บ่
เมื่อกี้นี่ไลฟ์สดได้บัดนี้เอาลง YouTube ได้บัดนี้ อันช่องบุษบาไชยตะมาตย์ YouTube จ้าทาง Facebook สองช่อง อ้าวถ้าหาแมงมันก็หา
เกี่ยวทั้งข้าวและทั้งแมงมัน
โอ้ ดูนะ ได้ทั้งเงินอีกได้ทั้งแมงมันอีกคุ้มคือบ่คัดคอง คัดคองน้อยนะมาใส่นะ
ขายแมงมันไปน้ำ
แมงมันไปน้ำไปครัวไปบ่ได้แกมลาวแกม เบไปพอได้แห้ง โอ้ยซ้อนทะพุนคุบแต่แมงมันนั่นละเนาะโพ โพนะ สาวผู้ไทยยังโสดก็มีเด้อน้องตุ้มผู้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โอ้ยไปไกลแท้ ข้าวงามแท้ข้าวเพิ่นก็งามงาม ประมาณ200กระสอบพุ่นละปีนี้เนาะเป็นข้าวเป็นน้ำ เอาจ้าทีมงานเอามาหนูฟังมาหนูฟัง
เป็นคนสวย
จุ่มเดียวเนาะเขาเอิ้นว่ามันหนูฟังพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวชมซะเดียวนะ <laughs>
คุณได้เป็นหมันผู้ฟังนะคะยายบัว
ถ้าหัวมีจุ่มมันก็โอนมามัดใหญ่ จุ่มหัวเสด็จอะมัดหัวฝัง โอ้ เก่งแท้เนาะ สาวเสื้อเขียวนี่เนาะ สาวตีนี่เนาะ
เจ้าค่ะ เจ้า พ่อแม่พี่น้อง
เจ้า แล้วตะเวนเมือตะเวนแล้ว ก่อนเที่ยงเมือก่อนเที่ยงมื้อนี้ ลงแขกเกี่ยวข้าว คนเยอะมากพี่น้องเอ้ย มาก็ชนบทบ้านอูนดงกับหนองไชยวาน
บ้านดง บ้านหนองไชยวานยังมาบ้านให้บุญ
ว้า มาไกลแท้ ป้าโต ทีมงานเฮาแข่งขันแท้ ร่วมแรงร่วมใจเนาะ อยู่ตะเลอ อยู่ตะไกลๆ พุ้นก็มา มาซอยเดียว ลงแขกเกี่ยวข้าวมื้อนี้ เกี่ยวข้าวหลานชาย
ผู้บ่าวฟูจิ
ป้า ซื้อกะโลดหรูแท้ ผู้ซื้อผู้บ่าวก็ดี
ผู้บ่าวก็มานะคะ บ่าวตุ
ว้า มาฮอดไทบ้านกุดบากพุ้นก็มา มีไกลกว่านี้อีกอยู่บ่ มีไกลกว่านี้อีกอยู่บ่ ผู้บ่าวนี่นะ
บ่าวตุก็มาค่ะ
พู้นน่ะ แต่กาฬสินธุ์ก็มาบ่ บ่าวเด้อผู้บน บ่าวทักนะ บ่าวทักมาไกลบ่ บ่าวทัก มาแต่กาฬสินธุ์พุ้นก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย มาไกล กาฬสินธุ์ที่น้ำดำพู้นแหล้ว เมืองชุ่มฉ่ำ อุดมสมบูรณ์ <laughs> เร่ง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  ผู้ เอาเบิ่งกันยังหลายแท้ 30 ไร่พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ยูทูบเบอร์จ้า
อะไรการลูกน้องด้วยราคา
ลูกน้องอันนี้นะ องครักษ์ ไปตะเลิกก็ไปนำ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตามมาชม คลิปหน้าค่อยพ้อกัน ขอบคุณหลายๆ จ้า